สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube หนูนาค่ะ หนูนาพาไปดูนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ พาเพื่อนมาหาหมอ เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้ว นางกลัวลิฟต์นะคะ เราอยู่ชั้นสูงมากเลย นางกลัวลิฟต์ก็เลยต้องมาขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์เป็นเพื่อนนางค่ะ มาชมวิว เมืองนครหาดใหญ่กันนะคะ แต่เราก็ไม่รู้นะคะว่าจุดไหนเป็นจุดไหนบ้างเนาะ ชมไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ที่ไหนเป็นที่ไหนบ้างเนาะ มีภูเขาด้วยนะคะ วิวของหาดใหญ่จ้า ตรงนี้เป็น ทางอิสลามเนาะ เป็นมัสยิดทางอิสลาม ทางโน้นเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นตึกสูงนะคะ แล้วก็ภูเขานะคะ ตืดนี่ แต่ก็ไม่รู้ชื่อจำไม่ได้นะคะจำไม่ได้ว่าตึกไหนชื่ออะไรนะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ มีวัดหรือเปล่าเนาะมีวัดจีน มีวัดจีนนะคะ มีวัดจีนอยู่ทางนี้ ตืดวัดไทยมีไหมอ้าวมีวัดไทยด้วยนะคะ เห็นภูเขาทองแล้ว ทางโน้นนะคะ วัดไทยค่ะ นี่มีวัดไทยด้วยนะคะ จืดมีที่ไหนอีกเนาะหันไปทางนี้ หันไปทางนี้ทางนี้ที่ไหนที่ไหนโรงเรียน แถวนี้ก็เป็นโรงเรียนนะคะ ข้างๆโรงพยาบาลเป็นสถานที่ราชการนะคะ แถวๆนี้ ค่ะ ดูประมาณนี้ก่อนนะคะ หาดใหญ่ก็อยู่ในหุบเขาเนาะ เป็นเมืองที่อยู่ในหุบเขานะคะ นี่ค่ะ คุณนายเพิ่นเสร็จแล้วนะคะ เสร็จภารกิจแล้วไปจะพานางกลับบ้านนะคะ เราอยู่ชั้นที่13ถึงว่านางถึงได้กลัวลิฟต์นักนะคะ เราจะลงลิฟต์กันเด้อค่ะบาทนี้ อ๋อก่อนที่จะลงลิฟต์นะคะ มาดูมุมตึกอีกทางหนึ่งนะคะ ว้าว ที่นี่รถจอดเยอะมากเลย ที่ไหนเนาะ ทางนี้เป็นยังไงเป็นยังไง ทางนี้เป็นโรงพยาบาลศรีนครินทร์เหรอคะ ทางนี้ อ๋อด้านนี้ด้านนี้ อันนี้เป็นโดมอะไรเนาะ ด้านนี้ก็มีภูเขาอีกนะคะ นี่ภูเขาเต็มเลยนะคะ ภูเขาล้อมรอบค่ะ เอ๊ะเราเห็นทางด่วน เราเห็นทางตรงนี้เหมือนจะมีห้าง มีห้างนะคะ มีห้าง แล้วก็วันนี้จะมี บุฟเฟ่ทุเรียนนะคะ ทุเรียนทุกสายพันธุ์อยู่ที่เซ็นทรัล เฟสติวัลหาดใหญ่เนาะ อยากไปจังเลยนะคะ เซ็นทรัลอะไรนะเนาะ เดี๋ยวไปถามเพื่อนดูก่อนนะคะ ว่าเซ็นทรัลอะไรนะคะ เฮ้ยไปเราไปสองคนก็ได้ตัวเอง ให้เขาไปก่อน โอ้ยให้เขาไปก่อนเราไปทีหลังก็ได้
มารอทำไม
อุ้ย งานฉันกำลังเดินอยู่
ติดหน้ามันต้องไปแล้ว
อือฮึ เซ็นทรัลเฟสติวัลนี่น้องพิงบอกนะตัวเองเนาะ
Festival
Festival
เซ็นทรัลเฟสติวัล
ค่ะ เดี๋ยวฉันปิดคลิปก่อนแป๊บนึง